เปิดไลฟ์ด้วย มะม่วง มาอีกแล้วค่ะ นี่เป็นคนที่ชอบมะม่วงไทยมาก เขียวเสวย น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้แบบแพ็ค เดี๋ยวพาไปทางนู้นค่ะ อันนี้ผลไม้ พยายามจะแบบช้าๆลง เนี่ยอยากรู้ว่ามะม่วงพันธุ์อะไร ขุนศรี อ๋อ มะม่วงมันขุนศรี นี่ไงชื่อเขา โลละ 129 บาท มาที่นี่ดีกว่าค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Hello Hello everyone สวัสดีนะคะ นี่ มาดูเรียงเม็ด Buy ซื้อ 5 แถม 1 อันนี้ขนมอะไรอะขนมปังกรอบ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ขนมปังกรอบ กุ้งทองค่ะ มีหลายหน้าเลย นี่คือแม่ค้าให้ชิม สาคูขอบคุณมากนะคะ นี่ไงสาคูเดี๋ยวนะ นี่ <laughs> สาคูโคโคนัท ไม่ว่างชิมเลย อันนี้มะพร้าวกลับมาอีกแล้วค่ะ <laughs> หลังจากงานยุ่ง สวยไหม So beautiful นี่ ไม่ใช่สบู่นะคะ ขนมนะคะเนี่ย <laughs> เป็นขนมไทยทำจากมะพร้าว ไปทางนู้นดีกว่าค่ะ ชอบมาก ก่อนกลับบ้านมานี่เลยค่ะ <laughs> ไปแตงโม เท่าไหร่เอ่ย10 บาท
Look at the right hand side, everyone that is come at cashier. Look at the right hand side. The cashier number 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Sugar
Yeah, come this side at the right hand side, the cashier number 6, 7, 8, 9, 10, 11.
แก้ว แก้วมังกร
Only one queue, sir. In here we got another 6, 7. The cashier counter that is just only one queue. Yeah, number 10 now 1 queue, 8, 1 queue, 6, 1 queue.
เขาทำแพ็คสวยดีนะ
The cashier number 6, 7, 8, 9, 10, 11, and 12. It's just only one queue, sir. Yeah, please, please.
เท่าไหร่เนี่ย 69 บาท ทุเรียนโอ้แม่เจ้า ไปทุเรียน Excuse me Thank you so much.
佢應該係50蚊一 kg。
嚇？係啊，啲包50兩蚊咋？磅數係咁樣計嘅喎。
เท่าไหร่เอ่ย แพ็คหนึ่งอันนี้287เป็น300ก้านยาวจ้า <laughs> ก้านยาว แพ็คหนึ่ง นี่อุ้ยหอม <laughs> ใครบอกทุเรียนเหม็น <laughs> ทำไมเราหอม <laughs> กลิ่น จ้า ยั่วยวนเหลือเกิน ยั่วยวนจมูก มีให้ชิมด้วยค่ะ สดๆใหม่ๆ ชิมกันเลย ขนมเบื้อง ขออนุญาตชิมนะคะ ขนมอาแปะอาม่า พริกแกงพริกแกงพริกแกงทั้งหลายแหละ เท่าไหร่เอ่ยมัสมั่น แกงไตปลา พริกแกงส้ม แกงเผ็ด โอ้ อันนี้แกงเผ็ดหยาบอ๋อแกงเผ็ดหยาบนี่ต้องแบบ ต้องมีพริกป่น <laughs> พริกป่นไม่ใช่อะไรหรอกพริกไม่ละเอียด <laughs> ตามชื่อเลยค่ะแกง โอ้ กะละแม เรียงเม็ด เรียงเม็ดอีกเจ้าหนึ่ง เจ้าที่แล้วไม่ใช่นะคะ มาโซนคนเยอะๆดีกว่า หลากหลายให้เลือก บ้านเราช่าง เต็มไปด้วย ความสมบูรณ์ <laughs> อาหาร มะขามน่ากินจัง 125 บาทห่อนี้ ผลไม้อบ นี่อะไรอะ แคนตาลูปอบแห้ง เอางี้ดีกว่า อุ๊ยลืมไปว่าเน็ต ฉันน่ะเน็ตจะหายแล้ว นี่ค่ะ เราก็เพิ่งเคยเห็น พริกกรอบพริกทอดกรอบ นี่ตัวชิม
เราต้องมีความคน
รสดั้งเดิม
초 아니야?
เดี๋ยวเราพักไลฟ์แค่นี้นะคะ เชิญค่ะ <laughs> จะไปก็ไป <laughs> ขอบใจที่มาบอกกัน <laughs>
呢度啊，維尼，維尼。